คลิปนี้นะครับก็จะทำการรีวิวสกินคูปองต้นเดือน limited สีเขียวของติวเซียน พร้อมกับการปรับสกิล buff rework ของติวเซียน นั่นก็คือทั้ง 3 สกิลเลย สกิลติดตัวของติวเซียนนะผมเมื่อไม่ได้ต่อสู้จะได้โล่น้ำแข็งเหมือนเดิมตามเคย แต่มีการปรับเปลี่ยนก็คือเมื่อโดนความเสียหายทางกายภาพ จะทำการ slow ลดความเร็วโจมตีเมื่อแตกระเบิดสิ่งเสี่ยงภายในรอบ และการโจมตีปกติครั้งที่ 3 จะปล่อยแท่งน้ำแข็ง 3 อัน ในเป็นการโจมตีปกติเลย สกิลที่1นะครับผมน้องสร้างความเสียหายนะผมจาก 350 หน่วยบวก 70 นะครับผมต่อเลเวลนะครับผมนะและเมื่อทำการโดนศัตรูจะเปิดลองการมองเห็น 2 วินาที ถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียว สกิล2ก็ผมเนาะปรับลดแช่แข็งจาก 2 ครั้งเหลือ 1 ครั้ง แต่ก็สร้างความเสียหายเวท 250 หน่วย นานถึง 2.5 วินาทีนะครับผมนะถือว่าน่าสนใจมาก และ ulti แล้วผมเนาะจากการที่เรากดยืนนิ่งผมเราสามารถวางจุดที่กำหนดโดยรอบได้ในระยะที่กำหนดไว้ และทำการ slow 5 วินาทีด้วยผมเนาะเมื่อทำการ combo สกิล2พร้อมสกิล1และ ulti ครับผมบอกเลยครับว่า damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยนะครับผมเนาะโอเคครับผมเนาะก็โดโมมินาซังครับผมสวัสดีครับผมสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับวันนี้ครับอยู่กับเกม ROV Arena of Valor กับการรีวิวสกินนะครับผมนะ Leisure Afternoon Skin คูปองต้นเดือนของติวเซียนนั่นเองนะครับผมไหนๆก็มีการปรับเปลี่ยน rework นะครับผมสกิลตามที่ผมเกริ่นในต้นคลิปนะครับผมเนาะก็บอกเลยครับว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับผมเนาะด้วยความที่ไม่อมตะแล้วแต่ยังสามารถที่จะปล่อย passive ตี 3 ครั้งแท่งน้ำแข็ง 3 อันได้นะผมเพิ่ม damage ถือว่าพอน่าสนใจดีทีเดียวนะครับผมเนาะการปรับเปลี่ยนครั้งนี้ถือว่าบอกเลยครับว่า auto ban แน่นอน <laughs> อาจจะยังก็ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าติวเซียนก็ตอนนี้นอกจากนี้ก็เป็นสาย mage ที่ป่วนที่สุดแล้วนะตอนนี้ก็สามารถ pick draft ฮีโร่ได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมเนาะก็ตามที่ผมพูดไปนะผมเนาะโจมตี passive แล้วพร้อมสกิล1นะครับผมเนาะนี่คือการ combo ที่น่าสนใจมากนะครับผมเพิ่มโบนัส damage ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมเนาะโดยนะครับผมเนาะผมไปคิดไอเดียมานะครับก็เมื่อ passive เด้ง 3 แท่งแล้วผมเนาะทำการโจมตีปกติแล้วผมจะทำการออกไอเทม Zweihander ชิ้นแรกนะครับผมเนาะตีเร็วความเร็วโจมตีแน่นอนนะครับผมเนาะพร้อมกับ Rhea's Blessing ไอเทมเวทแวมไพร์15%ซึ่งผมไปลองทดสอบมาแล้วครับว่าการเอา passive พร้อมกับ Rhea's Blessing เนี่ยมันช่วยได้ครับผมเมื่อเราทำการเลือด low นะครับผมเนาะก็จะทำการเด้งเลือดของเราไปด้วยนะครับผมเนาะตอนนี้บัตเตอร์ไฟไหลฟรีสปอร์ตใส่ทางของทีมผมนะผมอีลินถอยได้อยู่จังหวะนี้ทั้งล่าง 4 ตัวน่าจะไม่ไหวนะครับก็ไม่เป็นไร ก็น่าสนใจดีครับผมแต่ตอนนี้ดีลาจังหวะนี้ผมขอทำการแช่แข็งนิดหน่อยแล้วฟิกเกอร์โยกจังหวะนี้ถอยได้ครับผมเนาะนี่ครับการวาง ulti ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับผมเนาะวางสามารถเคลื่อนวางจัดจุดระยะที่กำหนดได้ แล้วก็นั่นแหละครับผม slow นาน 5 วินาที นั่นเองโบนัส damage ไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะสวยงามครับผมเนาะ patch นี้ เป็นตัวที่น่าเกลียดเลยแหละ <laughs> นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอชิ้น Zweihander ก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยว Boomstick ด้วยนะผมเพิ่มโบนัส damage ไปทีละเล็กทีละน้อย ถือว่าน่าสนใจมาก โอเคนะครับโอ้ยทันไหมไม่ทันครับผมเนาะโอเคแล้วช็อกจังหวะนี้ครับผมแล้วจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งที ตอนนี้ยื้ออยู่ จังหวะนี้มาหลอดกำลังตีทางของเอลซูเอลซูเดซิเกตแต่ก็เก็บไว้ kill ไม่ได้ครับผมเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเล่นเลนล่างเราก็แล้วก่อนละกัน แต่ตอนนี้ครับผมอาจจะเอ๋ไปรุ่นนะผมบัตเตอร์ไฟเขาตายไปที่เรียบร้อยตอนนี้เช็คไม่มีนะผมเราสามารถใช้ skill หนึ่งทำการเช็คพุ่มได้นะผมในระยะ2วินาทีนะว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะเผื่อมีคนดักพุ่มเนี่ยผมบอกเลยครับว่า offlane ไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ตัวที่ดักพุ่มอย่างยีน่าแพนด้าเลียวมะหรือตัวอื่นๆนะผมเนาะเช็คพุ่มล่วงหน้าได้นะครับ น่าสนใจดีทีเดียว โอเค เดี๋ยวเราหาของทีละเล็กทีละน้อยไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าตัวของติวเซียนก็รู้สึกว่ามีการปรับ damage ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ช่วง late game ครับ ถ้าทำ combo ได้ถือว่าน่าสนใจดีอย่างนี้ครับผมเนาะไปทำการแช่แข็งใส่เอลสูจังหวะนี้ไม่โดนครับผมเนาะไม่เป็นไร แต่เกาะเด้งครับผมเนาะ เกาะไม่ทำการไม่อมตะนะ แต่ว่าเป็นการระเบิดวงรอบตัวแถวๆนั้นนั่นเองนะครับ เมื่อแก๊สดึงเราโดนนะครับอมตะจะไม่มีครับผมเนาะเพียงแต่ว่าโดนดึงไปปุ๊บก็จะระเบิดความเสียหายแถวนั้นเลย โอเค ตอนนี้ครับผม มาเดี๋ยวเคลียร์เลนกลางสักแป๊บหนึ่งนาทีที่4ละ ค่อยๆทีละเล็กทีละน้อย ไปครับ skill หนึ่งไป passive ไปดิ้งเรื่อยๆครับผมเนาะโจมตีทุก3ครั้งแต่ตอนนี้ผมบัตเตอร์ไฟไปเวท buff แดงอยู่ จังหวะนี้ขอทำการหาจังหวะแช่แข็งก่อนแล้วกันปา skill หนึ่งเช็คพุ่มจังหวะนี้ โอเคครับผมน่าจะกลับมาน่าเฮ้ยไม่กลับเว้ยโอเค แต่มันดักเลนกลางอยู่ครับผมเนาะตอนนี้มาแล้วจังหวะนี้ติบัตเตอร์ไฟยังไงจะเข้ามาไหมไม่น่าเข้าครับผมแต่ตอนนี้เลนล่างนาที4แล้ว รอ wave ต่อไปมาเอลสู่ปากหวานโอเคเก็บหวานไว้หนึ่งแต่ตอนนี้ skill หนึ่งไป skill สองไปได้หรือไม่ถึงไหมไม่มันกลับบ้านปะไม่น่าทันแต่ตอนนี้บัตเตอร์ไฟมาพอดีจังหวะนี้แช่แข็งโป๊กตรงนี้คือกด ulti ไปครับผมเนาะแล้วตอนนี้บิสซาร์ดเก็บ kill ไปก็ผมสวยงามครับผม slow ไปสวยงามครับผม รอนะครับผม wave มาแล้วจังหวะนี้น่าจะได้เลนล่างแน่นอน แล้วเอลสูซูมนั้นทั้งที่1ไปปา skill หนึ่งครับผมแช่ไม่โดนครับผมนะไม่ได้แช่ครับผมนะทำการ slow ไม่โดนตอนนี้ปา skill 2โดนจังหวะนี้แช่แข็งครับผมอีลินกดโรเรียบูมแต่ว่าไม่ถึงในสังเกตไปแล้ว แล้วกดเสียล้างไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ปาดหนึ่งทีมาออฟฟอร์สไปแล้วของเอลสูจังหวะนี้ปาดไปหนึ่งทีได้ไหมโดน stun อยู่แล้วตอนนี้ขอทำการอ้อมหลังแล้วกันจังหวะนี้ในทางของมาหลอดปาดหนึ่งทีแล้วเอลสู flicker โยยังหนีรอดออกไปได้ครับผมนะแต่ตอนนี้ ulti ผมพิศาจมีพอดี ตอนนี้รอจังหวะที่จะทำการได้หรือไม่น่าจะไม่ได้แล้วผมกลับบ้านก่อนแล้วโอ้โหเสียดายจริงๆครับผมไม่เป็นไรแต่ก็ได้เลนล่างหรือเปล่าไม่ได้ครับผมแต่ขอแช่แข็งใส่วีล่ามันไม่เดินมาเว้ย เกือบนิดเดียวเกือบนิดเดียว เดี๋ยวเราทำการดักพุ่มหาจังหวะสวยๆแล้วก็ก่อนละกัน สามารถทำ combo ได้หลายตัวเลยนะถ้าเราแช่แข็งปุ๊บเนี่ยมาหลอดก็ได้ combo ก็ได้ทำการแบบ stun CC double CC ได้นะผมนะก็ตัวที่น่าสนใจเยอะพอสมควรเลย ติวเซียนปรับมาทีโอ้โหว้าวุ่นกันเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเขียนเลนกลางก่อนแป๊บนึงโอเค มาครับตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆเนี่ยผมบอกเลยครับว่า ทุกวันนี้ติวเซียนก็แช่แข็ง2ครั้งก็พอควรแล้วนี่แช่แข็งครั้งเดียวแต่พร้อมกับ passive ที่แบบน่ากลัว <laughs> น่ากวนทีจริงๆ <laughs> เพราะว่าถ้าเลือด low ฝั่งตรงข้ามเลือด low นะครับผมเนาะก็นะครับเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเลยก็ว่าได้ โอเคครับเดี๋ยวรอจังหวะสักครู่หนึ่งแต่วีโร่มาพอดี ดักรู้ป่ะเนี่ยผมเช็คก่อนดิไม่มีครับผมโอเคแสดงว่าลงไปล่างนั่นไงจริงด้วย มันเล็กโพดอยู่เลนล่างหมดเลยครับจังหวะนี้3ตัวหรือเปล่านั่นเดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อนแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมแยกทางก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะมาหลอดตายไปก่อน นี่เช็คจังหวะนี้ เดินหน้าเดินตายเดี๋ยวลูอี้ รอก่อน เราดักเช็คไม่มีครับผมนะพรุ่งนี้ น่าจะอยู่พุ่มหน้า โอเคครับ น่าจะได้อยู่ซูมครั้งที่1ครับผมตอนนี้ล่าง3ตัวผมขอกำลังพลสนับสนุนเลยครับตอนนี้ ทีมผมน้อยกว่าทีมฝั่งนู้น โอเคซูมครั้งที่2โอเค อีกไม่โดน ซูมอยู่นั้นใช่ไหมดูอยู่นั้นไหมปา skill 1ไปแล้วผมแต่โดนลูอี้จังหวะนี้เสียล้างไปแล้วโดนช็อกครับผมแล้วปลด flicker หนีไปแล้วแล้วตอนนี้ได้สังเกตหนีไปแล้วตอนนี้วีล่าเก็บ kill ของทางมาหลอดไปตอนนี้ผมโรมิงผมไม่มีแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเราจะน่าจะดันได้อยู่เพราะว่าฝั่งนู้นเลือด low มากๆไม่มี ulti ซะด้วยก็น่าจะได้พอสมควรนะผมสถานการณ์ป้อมครั้งนี้แล้วตอนนี้ผมเอลซูกับวีล่ากำลังจะเคลียร์ creep สุดความสามารถอยู่ตอนนี้ผมขอทำการปา skill 1ไป damage เพิ่มโบนัสไปแล้วตอนนี้วีล่ารอจังหวะที่จะกด skill 2ใส่ผมอยู่ตอนนี้ขอแช่แข็งไทยทางของเอลสูได้หรือไม่ได้เรียบร้อยครับผมนะเลือดผม low ต้องถอยก่อนแล้วเราเรียกบูนจังหวะนี้ถึงไหมไม่ถึงไม่ถึงครับผม flicker หนีออกไปแล้ว ได้แค่เอลสูตัวเดียวก็ยังพอได้แต่ข้างบนก็เก็บบัตเตอร์ไฟไปก็ผมสวยงามจริงๆครับผม โอเค แต่ wave นี้เลนล่างน่าจะได้อยู่ โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์เลนกลางก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทิ้งเลนนานเกินไปเดี๋ยวจะโดนด่า <laughs> เอ้ยแต่ว่าได้ข่าวว่า patch นี้เลนกลางได้เงินมากขึ้นเนาะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง น่าสนใจดีครับสาย mage ก็ถูกใจสิ่งนี้ครับผมหรือเลนอื่นถูกใจสิ่งนี้ด้วยครับผมแย่งเลนซะผมว้าวุ่นเลยทีเดียว เลน mage ก็จะกำหมัดเลยนะ <laughs> โอเค มา ทีละเล็กทีละน้อยครับผม <coughs> แต่ตอนนี้วีโร่จังหวะนี้ไม่กลับซะด้วย ulti ซะด้วยขอทำการปา skill 2ดักไปแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเช็คแป๊บอยู่ตรงนั้นนั่นเองครับผมเช็ค2วินาที โอ้เป็นตัวที่แบบโอ้โหเช็คได้เช็คดีครับผมดักทางได้อะไรได้ ถือว่าน่าสนใจมากๆกูน่าสนใจกี่ครั้งเนี่ย <laughs> โอเคครับปาครับผมเรียบร้อยผมแล้วเลนบนแตกไปที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ Dark Slayer อยู่ถ้าไม่มีใครมา แล้วผมรอจังหวะดัก skill 2แล้วกัน มันเปิดวงแล้วจังหวะนี้ตา skill 2ในทางวีล่าจังหวะนี้ผมเสียล้างผมแต่ว่ามันยืนนิ่งก็ผมเก็บ kill เรียบร้อยและได้ Dark Slayer Infinite Slayer ครับผมเนาะโอเคนาทีที่8พอดีตอนนี้ปา skill 2ไปจังหวะนี้ไม่โดนแต่ตอนนี้ครับผมซานิดหวด1ที2ทีที่ได้คำว่าเปิดปรับ nerf ไปแต่ก็ยังโหดพอสมควรเก็บ kill ของทางลูอี้ไปตอนนี้ flicker โยจังหวะนี้ของวีโร่แล้วผมปาแช่แข็งใส่แต่มันพุ่งมาหาผมแล้วโอนซอนหวันดีครับน้อง โอ้โห ไอเราก็โดน combo คอมจอยเลยกันตะกี้นี้ อะไรวะเนี่ย อย่าทุลังทุลังมาสู้ชนออฟเลย สู้ไปก็ไม่ชนะใจเขาแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย คำคม RV ขิงแฟนซะแล้ว <laughs> นี่ครับ ต่างคนต่างขิงมีแฟนนะครับผมจังหวะนี้ มีเหมือนกันแหละเอ๊ขิงแต่ละคนอ๋อสู <laughs> อะไรครับเนี่ยแฟนอะไรครับ แฟนเขาหรือแฟนเราหรือแฟนพัดลมฮาตาลีเหรอ เนี่ยเล่นกูดินั่นไงจริงด้วย <laughs> ของผมฮาตาลีครับเนี่ยแหละพูดไม่ทันขาดคำเลยเล่นมุกไม่พากูเครียดอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ปฏิโทษคำคม RV ครับผมเล่นได้เล่นดีจริงๆ โอเค เดี๋ยว เกมเราน่าจะนำอยู่พอสมควรนิดนึงนะ รอปัก skill หนึ่งเช็คปุ๊บมา skill สองไป ไม่มี เช็คปุ๊บ โอเค ไม่น่ามีละ น่าจะไปอยู่เลนบน หรือไม่ก็ดักพุ่มอยู่ เพราะฝั่งนู้นก็ป้อมเสียเปรียบมากเลยตอนนี้ แต่เราหาจังหวะใส่แช่แข็งสักตัวใดตัวหนึ่งดีกว่าวะ โอเค ดักพุ่มตรงนี้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ตอนนี้รอจังหวะเอาผม skill 2รอพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่จังหวะนี้ แล้วเดี๋ยวรอ Rhea's Blessing สักชิ้นหนึ่งก็น่าจะพอสนใจดีตอนนี้งัดไปหนึ่งทีครับลูอี้ flicker โยกไป แล้วตอนนี้ผมปักหวานแล้วก็นี้แล้วครับผมกลับไปเรียบร้อยแล้วมาจังหวะนี้วีโลมาพร้อมลูกสมุนมาจังหวะนี้ผมเนาะแล้ววีโลจังหวะนี้เก็บไปเก็บ kill ของนามาหลอดไปตอนนี้แลกกันไปครับผมเนาะแล้วตอนนี้ผมลูอี้ปักโชว์ skill 2ไปแล้วตอนนี้วีล่าผมหลบ skill ผมไปแอดลิกเตอร์อยู่คนเดียวเดี๋ยวได้บัตเตอร์ไฟกำลังไล่อยู่จังหวะนี้ขอปา skill 2ไม่โดนครับผมตอนนี้ยังรอดอยู่ไหมยังรอดอยู่ไหมยังรอดอยู่แต่ตอนนี้โดนจูจูผมไปจังหวะนี้แล้วรอเรียกบูมของทางลุยอีลินจังหวะนี้เก็บ kill ของทางวีโร่ไปครับผมลูอี้ครับผมขอประทานอภัยนะตอนนี้เหลือ2ตัวผมวีล่ากับบัตเตอร์ไฟที่ทำการดักป้องกันอยู่ แต่ตอนนี้ผมไม่น่าจะถอยละ โอเค ถอยได้ถอยดีจริงๆโอเคครับผมถือว่า fight นี้น่าจะผ่านอยู่ สวยงามปาปุ๊บนึกว่าจะอยู่อีกแหม โอเค ปาเช็คไม่มีครับผมโอเคเฮ้ยฟ้าไม่พอดีเลย เอาหน่อยละกันจังหวะนี้ครับผมนะปา skill 2 skill 1 bonus damage ไปโอ้โหบอกเลยโคตรแรงบอกเลยว่าถ้าแช่แข็งนานทีก็โคตรแรงพอสมควรนี่ได้ไหมได้ไหมโอเคได้อยู่แหมมีโล่จะมาล้าใส่ผมไม่ได้ทางไม่มีทาง โอเคครับผมตอนนี้ skill 1โอเคเช็คไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นถือว่าเช็คแบบได้ทุกอย่างเลยนะแล้ว skill ไวไวด้วยนะพอสมควรเลย เนี่ยครับตอน skill 1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป passive เด้งไปสบายเลยทีนี้ auto ban แน่ <laughs> เป็นตัวที่น่ารำคาญจริงๆนะ <laughs> โอเคครับแช่แข็งก็ผมจังหวะนี้โอเคขอหาเงินทีละเล็กทีละน้อยผม เลนบนไม่มีใครดันนะโอเคไม่เป็นไร มาตี passive เด้งไปทีละเล็กทีละน้อยครับผมตอนนี้ใช้ Zweihander แต่ตอนนี้ผมโดนแช่แข็งแล้ว flicker โยจังหวะนี้โดน stun ไปแล้วเก็บ kill ของทางวีล่า ultimate ไปครับผมแล้วข้างล่างจังหวะนี้วีล่าทำบัตเตอร์ไฟครับผมเนาะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้เหรอเดียเสียป้อมแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ตอนนี้มันเรียกเพื่อนจังหวะนี้ขอทำการปา skill 2ใจนี้ stun ไปกดมัน ulti ไม่ทันครับผมเนาะเรียบร้อย Onslaught ไปครับผมเรียกเพื่อนไปแต่ก็ไปไม่ได้ตัวไปวิญญาณไม่ไปหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับสับรีเวสซิ่งกับสตาร์อนูมาแล้วชิ้นนี้บอกเลยครับโคตรน่ารำคาญ บอกเลยครับว่าเนี่ยครับเดี๋ยวเราใช้ passive ดูครับผมตีไปครับแล้วก็จะทำการเด้งครับผมเนาะนี่ครับใส่ skill ไปเนี่ยครับมีโอกาสเด้งรีเวสซิ่งหรือเด้งเลือดจังหวะที่เราเลือด low ได้ครับผมเนาะน่าสนใจมาก ใช้ได้ผลครับสำหรับไอเทมนี้ ปา skill 2ไม่ skill 1พูดผิด โอเค ปาเช็ค1ที2ทีครับผมเนาะ นี่ครับเด้งเลือดไปครับผมน่าสนใจมากนี่ครับ โอเคทั้ง passive ทั้ง skill 1 skill 2ด้วย โอเคขอ buff ฟ้าหน่อยครับขอ buff ฟ้าหน่อยขอ buff ฟ้าหน่อยโอเค เดี๋ยวรอดันเลนล่างดีกว่า พร้อมแล้วผมพร้อมแล้วแต่วันนี้ชาแช่แข็งหนึ่งทีครับผมเนาะอย่างตอนนี้รอจังหวะ skill 2อยู่ตอนนี้ผมพุ่งเข้าไปมาเอาทันเตอร์ผมจะถอยเอาไว้ก่อนครับเลกเตอร์ตอนนี้เลือดขึ้นหลอดมากๆแล้วตอนนี้ไดสังเกตหนีไปก็ผมรู้สึกว่าน่าจะมี flicker อยู่แต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วตอนนี้ไทวีโร่จังหวะนี้ flicker โยกครับผมจังหวะนี้ขอถอยก่อนแล้วกันแล้วปา skill ulti ไปแล้วตอนไฟจังหวะนี้อยู่คนเดียวอยู่ได้แล้วเก็บ kill เรียบร้อยของ dominating ของอีลินแล้วตอนนี้ว้าไปหนึ่งทีก็ผมนำกลับบ้านทันผมไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ผมแวนการ์ดมันม่วงมาพอดีตอนนี้ลูอี้บอกว่าไม่มี ulti แล้วกดช็อตจังหวะนี้เสียล้างไหมยังไม่มีครับผมแล้วตอนนี้ผมโก skill 1 skill 2 combo คอนจอยไปแล้วตอนนี้ผมวีโร่ ulti ตอนนี้ผมไม่ได้ passive เด้งครับผมเนาะแล้วตอนนี้ผมให้มันตายเสียเถอะครับผมแล้วเก็บบัตรบาทไป roam เราตายไม่เป็นไรตอนนี้ได้สังเกตใส่ผมโอ้โหแต่เลือด low ทั้งตี้เลยจังหวะนี้ต้องถอยออกไปก่อน ตอนนี้มันม่วง wave ที่2มาพอดีครับผมเนาะหรือ wave ที่3ไม่รู้แต่ตอนนี้ผมขอปา skill แช่แข็งก่อนขอทำการเด้งเลือดก่อนสักนิดนึงแต่ว่าเราไม่สามารถดันได้แล้วโอเคปา skill ulti รอซื้อก่อนแล้วกันโอเค แน่เอ้ยทันไหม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 ไม่ทันครับผมปา skill หนึ่งโอ้โห skill สองไม่ทันนิดเดียว เกิดไปแล้วถ้าตรงนั้นโดนแช่แข็งน่าจะตายอยู่โอ้โหแต่ตอนนี้ผมสังเกตใส่ทางรอที่บูมทองอีลิน ไม่มีอะไร เรายังไม่ตายโอเคเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะโหเลยสบายจริงเลยโอ้โหโดนแช่แข็งจังหวะนี้ combo คอมจอยเรียบร้อยผม dominating ไปนะมาเอาฟอผมมาพอดีบอกเลยครับว่าการ save ไปก่อนเดี๋ยวฝั่งตรงนู้นเดี๋ยวเล่นทีเผลออีกเหมือนผมตะกี้นี่แหละเล่นทีเผลอไปโอ้โหตะกี้นี้บัตเตอร์ไฟเดินสุดขอบพอดีแล้วตอนนี้ปา skill แช่แข็งไม่โดนโอ้โหนิดเดียวตอนนี้มาออทันเตอร์โอเคน่าจะเข้าไปไม่ได้แต่ว่าตอนนี้15นาทีพอดีจังหวะนี้รอจังหวะที่จะได้เลนล่างหรือไม่แต่ตอนนี้เอา Dark Slayer ก่อนแล้วกัน เพื่อนเราตีสุดความสามารถอยู่โอเคเรา ช่วยเล็กๆน้อยๆก่อนนั่นโอเค น่าจะได้แน่นอน พร้อมจบไฟ เกมนี้ โอเคตีไปครับตีไปตีไปโอเคได้แน่นอน 100% โอเคจังหวะนี้แต่ว่ามันอยู่ไหนอยู่นู่นโอเค ตอนนี้ปา skill หนึ่งไปเด้งเลือดไปโอเค ปาไปหนึ่งทีไม่โดนโอ้ยโดน snipe ไป ไม่เป็นไร ปาเดี๋ยวรอเวนมะม่วงเวทมะม่วงก่อนแป๊บนึงแต่มันอยู่ตรงนั้นนะวีล่าวีล่าจ๋าวีล่าอุ้ย ดีนะเดาโดน skill หนึ่งอย่างเดียวไม่โดน skill สอง แต่ว่ารอจังหวะนี้เลือด low ต้องถอยออกไปก่อนแล้วตอนนี้ปา skill หนึ่งใส่เนอะผม damage ค่อนข้างจะรุนแรงเหลือเกินและเลนล่างแต่ที่ร้อยแล้วเหลือเลนกลางคนเดียวตอนนี้ปา skill ulti ใส่ทางวีล่าไม่มี flicker ก็เรียบร้อยสิครับผมแล้วเก็บ kill เรียบร้อย legendary ไปแล้วตอนนี้วีโร่ดังคอยขัดขวางสุดความสามารถอยู่จังหวะนี้นะผมแล้วตอนนี้ผมรอ wave มันม่วงต่อคิว wave ต่อไปนะตอนนี้เลนบนเลนกลางกำลังจะที่จะดันพร้อมสุดความสามารถตอนนี้เลือดผมครึ่งหลอดมาโดน sniper ซะมันเลยทีเดียวมึงนี้โอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีเวทแวมไพร์รีเบสซิ่งอยู่เพราะนั้นการเด้งเลือดพอสมควรอยู่ตอนจังหวะนี้ปา skill ulti ไปจังหวะนี้ได้หรือไม่ได้เรียบร้อยผมรอเลี้ยวบูมไปก็ผมทางอีลินแต่ตอนนี้เลนกลางไอ้เลนบนแตกไปที่ร้อยเหลือเลนกลางก็ผมเหลือ14หน่วยเหลือไว้ทำไมวะเนี่ยไปใช้เถอะโอเคนะเรียบร้อย3ทางสตรีมเมอร์ มันม่วง2โอเคล่าง1มาจังหวะนี้แต่มาออฟเดอะฮันเตอร์ทันไหมไม่ทันก็ผมแต่ว่าตอนนี้ขอทำการแช่แข็งใส่แล้วไดสเกตหนีช็อกไป1ทีก็ผมเนาะแล้วตอนนี้เล่นไดป้อมเลยละการจังหวะนี้ขอปา skill ulti และการสุดความสามารถรับออฟฟอสหนีไปแล้วตอนนี้วีล่าเพิ่งเกิดไปแต่ก็ต้องตายอีกแล้วครับผมเข้ายันป้อมจริงๆแล้วตอนนี้โอ้ยโดน sniper จังหวะนี้ครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันม่วงมีเยอะครับผมแล้วเรียบร้อยผมทำการจบครับผมกับการรีวิว skin คูปองต้นเดือนนะครับผมเนาะ แล้วก็ทำการเล่นปรับ rework ของติวเซียนนั่นเองนะผมบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่น่าเกลียดและน่ารำคาญครับผมบอกเลยครับว่าแนะนำเลยสำหรับสาย mage ที่อยากจะกลับมาเล่นติวเซียนนะครับผมเนาะสุดจัดจริงๆโอเคครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับใครชอบมากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายผมเจอกันในทางบ๊ายบายครับ